ร้องดังเมื่อครั้งอดีตแล้วน้อง
ผักถูกๆ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะ
เอาไม่
อ๋อ ก็มีตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ไงไม่ลอย
เอาแล้วนั่นอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ส่วนตัว
ไม่ใช้ล่ะ
ใช้ไม่ได้สัญญาณไม่ดี
สัญญาณชั่วมากเลย
จำผมจำได้เหรอฟาบาท
คำพิษ
เอ้ย
แต่งตัวอะไรเนี่ย
เอาก็พระองค์ท่านบอกให้ปลอมตัว
ให้ปลอมตัวเป็นคนเมืองไงเป็นคนอะไรเนี่ย
ก็นี่ปลอมตัวเป็นพี่เป้า
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องเลยตายไปนานเพิ่งฟื้น
เฮ้ยที่ไหนไม่ฟื้นแล้ว
แต่คนเดี๋ยวนี้แปลกพอเห็นหน้าเป้าไม่มองหน้าเป้าเสือกจ้องเป้ากันทั้งนั้นเลย จ้องหรือเปล่า
จ้องตาพี่เป้า
นั่นแหละ
เราต้องใช้คนกลุ่มนี้พิสูจน์ว่าเราปลอมตัวมาเนี่ย
และที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ข้าวแกงร้อนๆนะคะเชิญทาง
ตลาดหน้าเมืองไง
ตลาด
นี่
นี้เลยค่ะ
หน้าเมืองไง
ใช่ เอางี้
เอาไง
มีพอจะมีตังค์ไม่หิวข้าว เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อ
ลักษณะพี่เป้าหน้าพกตังขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเอาไงไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะ
เอางี้ถ้าเกิดว่า
มาตัวเปล่า
ไม่มีตังกินข้าวใช่ไหม ร้องเพลงเลยฝ่าบาท
เฮ้ย ร้องเพลงไม่ได้เรามาสื่อของเขาประตูลบเดี๋ยวเขาจับได้
เอาเป็นอะไรอะพระองค์ท่านแล้วร้องเพลงเนี่ยเผื่อได้รางวัลได้กับคงกับข้าวมีตรงมีติ๊บไปซื้อกับข้าวกิน
อ๋อคือเพลงเนี่ยร้องเพลงอาจจะได้ตังค์ด้วย
ใช่
หรืออาจจะเป็นช่องทาง
ใช่
เข้าไปหาขุนเขือก็ได้
ใช่ป้าเดิน
ใช่ไหม เอ้ย คนเยอะแยะ
มันตึงเป้า
ตึงตัวพี่เป้า
นั่นแหละ
งั้นเป็นโฆษกให้หน่อย
ให้ใคร
ประกาศให้ร้องเพลงก็เป็นเนี่ย
เป็นโฆษกเหรอ
เออไม่ต้องร้องออกไง
อ่ะเป็นนักร้องเดี๋ยวเป็นโฆษกให้
เออฉันร้องเพลง
ดนตรีศูนย์หน่อย เฮ้ย ดีดกันไง ขยันตีจริงๆเชียว มันเยอะไป3 เที่ยว ทีเดียวพอต้น
เหมือนนัดกันมาเลย
พวกกัน
ทีเดียวพอแล้ว
ทีเดียวพอ
เอาเลย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
พี่มีอะไรอะพี่
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา ฝ่าบาท
ไม่
เป้าเขินน่ะ
เขินอะไรอ่ะ
เขาไม่มองหน้าเป้ากันเลย
เขามองตัวเราแต่งตัวหล่อ
ใช่หม่อมฉันว่ามันแห้งๆไปเป็นโคศกให้หน่อย
แห้งๆจะเอาอะไรเป็นไอโคเหรอ
แอคโคไง
ไอโคแบบไอตัวไอคำตามหลังอะเหรอ
แอคโค ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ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 
ประมาณนั้น
ได้ได้
กราบสวัสดี
ครับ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 
ดี
อ๋อเลย
ยังไม่ครับเลย
ขอโทษเลยเลย
อย่าลั้นเรื่องสิ
ครับครับ
กราบสวัสดี
ดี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 
คุณพ่อ
พ่อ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 
คุณแม่
แม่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 
ไม่ต้องเน้นแม่กูมากแม่กูไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อก็ไป ไปหาของกิน
เยี่ยมมาก กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่
แม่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 
มาพบกับริเกเงินล้าน
ล้าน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 
กินมะม่วงมั่งสิ
สี่เอ้ย ไปขออะไรเขาอ่ะ
หิวพอดี
เขาเพิ่งซื้อมายังไม่ได้กินเลย มึงเนี่ยขอไปทุก
มาพบกับริเกเงินล้าน
ล้านล้านล้านโน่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 น
อะไรครับโอ้ขอบคุณเดี๋ยว
โอ้โหได้เอสด้วย
ได้เอ็ดด้วยขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับผมที่มี น้ำอัดลมให้กับพี่เป้า
ขาดอะไร
น้ำแข็งครับ
ขาดน้ำแข็งเลย
กระโปรงกระเป๋าก็ใส่ลำบากขออนุญาตนะ
ใส่กระเป๋าข้างหน้าไว้เออใส่ไป
เดี๋ยวมันหาย
ไม่มีใครเร็วเกินเราแล้ว
ใส่อันตรายเหลือเกิน
เราไม่ได้ทะลึ่งเราก็เหน็บไว้
เออใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันฟุ้ง
ถึงไหนแล้ว
ถึงลิเกเงินล้าน
มาพบกับริเกเงินล้าน
ล้าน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 
สอนรามน้ำเพชร
เพชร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 
ราคาไม่แพง
แพงแพงแพง มาอีกแล้วโอ้โห
แฟนคลับเอาขอบคุณครับ
แฟนคลับนี่ไม่ได้ร้องเลยเนี่ยเพลงเนี่ย
ขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับ ตำรวจแน่เลยอย่างงี้ทำกันไปด้วย
แฟนคลับพี่เป้ามีลักษณะนี้แบบนี้อย่างเดียว
เออ เฮ้ย
มาพบกับริเกเงินล้าน
ล้าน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 
สอนรามน้ำเพชร
เพชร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 
ราคาไม่แพง
แพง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 
แพงก็ไม่มาก
มาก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 เอ็กโค
ไอ้โทษนะเดี๋ยวเขาจะไล่กูออกเอา มาพบกับศิลปินหนุ่มสาว
สาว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 
แดนเซอร์ก็สวย
สวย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 
ลูกผัวก็ไม่มี
มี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 
กูไม่ได้บอกใครนะ ฉันก็ไม่ได้พูด
มีก็ไม่มาก
มาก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 
พูดเรื่องนี้ก็ ไม่ได้บอกอยู่เนี่ย
เขาก็จะกระทืบพี่เป้าไหมอ่ะ
เอ็กโคเอ็กโค
แอคโคนะมาพบกับศิลปินมากมาย
ไม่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 
มีแต่คนหล่อๆแต่ผมละสิ
หล่อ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  สิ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 
รูปร่างไม่หล่อ
หล่อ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 
หล่อก็ไม่มาก
มาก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 
มากก็ไม่ใหญ่
ใหญ่อะไรอ่ะ ขวด
ขวดใหญ่ มาพบกับพระเอกน้องบิ๊ก
บิ๊ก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 
ลูกเมียไม่มี
มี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 
สุดยอดพระเอกยอมรับด้วย ลูกเมียไม่มี
มีมีมั่งมั่งมีมีมั่งมีมี มันจะเพี้ยนหน่อย
ถึงมีก็ไม่มั่ว
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
ถึงมีก็ไม่มั่ว
ไม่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 
ไม่เล่นตามล็อกเลยน้องบิ๊ก
มั่วนะพ่อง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 
ไม่เล่นด้วยหยาบคายเล่นพ่อ เดี๋ยวเล่นกับคนดูก็ได้
เอออะไรไป
ผมรบกวนเป็นเอ็กโคให้ผมหน่อยนะครับ
เขาจะเรียกกับเราเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดู
ไม่ได้หรอก
มาพบกับพระเอกน้องบิ๊ก
โอ้โหขอบคุณครับผมเล่นด้วย
ขอดังๆมาพบกับพระเอกน้องบิ๊ก
อืม
ลูกเมียไม่มี
สุดยอด
มีก็ไม่มั่ว
ไอ้โม่เนี่ยดังกว่าใครเลยเนี่ยไอ้คำว่าโม่เนี่ยดังดังนะ ผมว่าร้องเลยดีกว่า
มาพบ ร้องเลยฝ่าบาท
เดี๋ยวงานจะเข้า
ไม่ตายแล้ว
เดี๋ยวงานเข้าจริง
นี่